สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับเอดมินและก็
จ้ะ
เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ ทางเอดมณีก็ได้ อ่า มาเจอกันที่กระท่อมบ้านจบกนะครับ ก็คือพอดีก็ผมได้มากราบหลวงปู่สวงที่นี่ก็เลย ปล่อยแนวทางไว้ให้กับ กระท่อมบ้านจบกนะครับ สำหรับงวดวันที่ สิบหก อ่าเดือน หก แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับก็ จะให้ เลขเป็นเลขวิ่งไปก่อนนะครับ เลขออกกำลังกายใครชอบออกกำลังกายออกก็คือเลขหกนะครับ
อืม
เลขหกตัวนี้ก็คือ ค่อนข้างมั่นใจนะครับ จากสูตรที่เราได้คำนวณออกมานะครับ ก็คือ อ่ามั่นใจ เต็มร้อยครับ
ค่ะ
อ่าก็เลยเขียนแนวทางไว้ให้ก่อน สำหรับอ่าเลข สองตัวบนและก็สามตัวบนก็ ให้รอเป็นโค้งสุดท้าย ครับผม
อืมค่ะ
จะให้อีกทีนึงคือแบบว่า อ่า ยังไม่ ยังขอเวลาไปคิดไปดู อ่าสูตรเก่าๆหรือสูตรอ่าที่ผ่านมาคือเลขตัวเลขที่สถิติเก่าๆที่ออกมาก่อนนะครับ ก็คือ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะมา อ่า
เพราะว่าหวยเพิ่งออกไปด้วยเนาะค่ะเนาะ
ครับเพิ่งหวยเพิ่งออกได้สองวันสามวันรวมวันนี้ครับ
ออกได้สองสามวัน ค่ะวันนี้โชคดีจังเลยนะคะมาเจอมาเจออาจารย์
ครับก็คือมาเจอด้วยกันด้วยบังเอิญนะครับ
ค่ะไม่ได้นัดหมายกัน
ครับไม่ได้นัดหมายแล้วก็ ที่ฮือฮากว่านั้นนะครับ ทะเบียนรถของเอดมินสองทะเบียนรถนี้นะครับ มาตรงกันพอดีครับ ที่ ทาง อาจารย์จะให้ตัวเลขก็คือ จะเน้นสองตัวนี้นะครับจะเน้นก็คือ หกแปดหรือแปดหกเนี่ยนะครับ จะอยู่ในชุดสามตัวนี้นะครับ
อ๋อ อืม
อืมจะให้ตัวนี้นะครับ คือตัวที่เน้น
ค่ะ
ครับครับ
ตรงทะเบียนรถแอดมินสองคันเลยเนาะค่ะ
ตรงทะเบียนรถ อ่าของสองคันเลยครับอ่าแล้วก็ไปกลับเลยครับ ก็คือหกแปดกับแปดหกนะครับ ตัวเดียวกันเด๊ะเลย
ค่ะ โอ้
ครับผม
ค่ะ
ก็คือทางจานนี้ได้ชอบเลขตัวนี้มากเลยครับ ชอบมากๆเลยครับ
งวดเมื่อกี้อ่าอาจารย์ให้หกศูนย์เนาะถ้าหนูจำไม่ผิด
จาน
หกศูนย์ศูนย์หก
ครับหกศูนย์ศูนย์
แต่มันออกศูนย์เก้า
หกศูนย์ศูนย์หกและก็วันที่หวย
ศูนย์เก้า ศูนย์แปด
จะออกของวันนั้นได้โทรมาหาคุณยายบอกว่าให้ซื้อศูนย์เก้าครับ แต่เราไม่ได้ลงตรงนั้นครับ
จ้ะ ค่ะ
ครับก็คือท่านหลวงปู่อาจจะบังไว้ให้ไม่ให้ผมเขียนไปถึง
อืม
เก้าศูนย์หรือศูนย์เก้าครับได้แค่แปดศูนย์
ค่ะแต่
แล้วก็หยุด
อืมแต่ว่าโค้งสุดท้ายโทรมาย้ำคุณยาย
ครับผม โค้งสุดท้ายโทรมาย้ำคุณยายเจ้าของกระท่อมนะครับ
เจ้าของกระท่อมด้วยเนาะ ได้ไหมยาย
อ่า คุณยาย
คุณลุง
ลุงได้ห้าบาท
อีนางได้ห้าสิบ
มาเด้อขวัญเอ้ย
อ่าเนื้อควันเนื้อฝัน
ครับ
เออ
<chuckles>
ลงถูก
ครับ
อามาก็ได้สองร้อยเอง
<laughs>
หนึ่งอัน
หมดไปเยอะเนาะลุง
เออหมดเป็นพันแล้ว
ครับผม อืม
ลอตเตอรี่ก็สิบใบ
อาก็คือ ที่ให้ไปก่อน ๆ บางทีมันก็ คุณลุงก็ไป กับตัวเลขที่มัน มันดังมาก ถ้าเลขดังมากมันจะไม่ออกครับ อาตรงนี้ก็คือเราก็น่าจะเข้าใจกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เลข ห้าศูนย์ นี่ ศูนย์ห้า นี่ดังมากเลย งวดที่ผ่านมานี่ครับ
อืม จ้ะ
อา มันจะดังมาก ก็คือเลขถ้าดังมากมันจะไม่มาครับ ก็นี่ก็ไม่อยากสรุปให้วันนี้ ก็คือกลัวมันไปเจอเลขดัง
อืม
เออ ถ้าเจอเลขดังแล้ว อ่าเปอร์เปอร์เซ็นต์อั้นอีก
อั้นใช่ไหมคะ
แล้วก็ค่อนข้างเลขจะไม่มาครับ
เออ ค่ะ
ก็เลยขอเวลาสักนิดหนึ่ง อืม
โค้งสุดท้ายไหมคะ
ครับโค้งสุดท้ายครับ อืม ถ้าโค้งครับผม
ใกล้ๆวันเนาะ
ถ้าผมไม่ได้มายังไง เดี๋ยวผมจะฝากลุงสุทนไว้ให้กับตัวเลข อ่า ทางแอดมินก็ ก็เข้ามาที่นี่ก็ได้ครับ ก็คือ
จ้ะ
เอ่อ ถ้า ถ้าผมอาจจะติดในเรื่องของการปฏิบัติธรรมหรืออะไรหรือไม่มีเวลา
อืม
ก็คือมันไม่ได้อยู่แถวนี้เนาะ ผมอยู่ขุขันธ์ครับอืม
จ้ะ จ้ะอยู่ขุขันธ์เนาะ
ๆ ครับผมการเดินทางก็ค่อนข้างไกลเหมือนกันครับผม
ค่ะเดี๋ยวแอดมิน ค่ะโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดตามให้ใหม่เนาะค่ะอาจารย์มาก็เขียนไว้ให้ตลอดแล้วนะคะ
ครับผม ครับ ให้ตลอดครับ เอ่ออย่าลืม
จ้ะ
อย่าลืมครับ ข้างหลังมีครับ
โอ้ข้างหลังมีด้วย
ข้างหลังคือคือ <coughs> สอง ตัวล่างครับ
อืม
อา ที่จับให้ ณ วันนี้ ก็คือไม่ได้ให้แค่ตัวเดียวครับ สอง ตัวล่างก็ให้ เอฟ ซี ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ อ่า ที่อาจารย์ชอบที่สุดก็คือ สี่เจ็ด หรือ เจ็ดสี่ นะครับ
ที่วงกลมไว้ใช่ไหมคะ
อ่าที่วงกลมไว้ครับ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับ อืม ก็ไม่แน่นะครับ งวดนี้อะครับ อืม หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ อืม บางทีถ้าบุญของหลวงปู่จะช่วยผมจริง ๆ ก็คือจุดประสงค์ที่ผมมาที่นี่ ผมอยากจะมีโดมครอบไว้กับกระท่อมของหลวงปู่ซึ่ง
อืม
ยังขาดทุนทรัพย์นะ ตรงนี้ก็คือยัง ยังขาด ยังไม่มีของกำลังของการที่จะสร้างเลย เออ ตอนนี้ยังไม่มีทุนทรัพย์ในการสร้าง ก็อยากจะปล่อยตัวเลขให้เป็นแนวทางสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่ อ่า มีโชคมีลาภก็อย่าลืมมาร่วมทำบุญกับกระท่อมบ้านจบกนะครับ ก็คืออนุรักษ์สิ่งที่หลวงปู่ท่านได้เคย อ่า มาอยู่ในกระท่อมแห่งนี้เนาะ ในอดีตครับ
ค่ะ
อ่า ในอดีตที่ผ่านมา
ถ้านานๆไปก็จะผุจะพังเนาะค่ะเนาะ
ครับมันจะผุจะพังครับ เพราะว่าเรื่องสภาพอากาศนะครับ มันเป็นลมฝนอะไรตามกาลเวลามันก็ผุพัง
ค่ะ
ก็อยากจะให้ช่วยเป็นแอดมินก็เป็นสะพานบุญ ส่วนผมก็เป็นสะพานบุญต่างคนต่างช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ขอพูดตรงๆนะครับ แอดมินเองก็ไม่มีใจที่จะหากินกับหลวงปู่ ส่วน ผมอาจารย์เหมือนกัน ผมก็ไม่มีส่วนอะไรที่จะบอกว่าจะมาหากินกับหลวงปู่สวงนะ ขอให้อ่า
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านจงสบายใจได้ ก็คือตรงนี้ก็คือเรามาทำด้วย
ด้วยใจค่ะ
อ่าด้วยใจครับอืม
แล้วก็
ครับผม ทำด้วยใจทำบุญ
ทำบุญ ค่ะ
อ่าร่วมกันนะครับ ก็คือไม่ไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอนนะครับ ในอดีตชาติอ่าพวกเราที่มาเจอกันอยู่ตรงนี้ จะมาจาก ทั่วสารทิศแต่ว่า มีบุญร่วมกัน ก็เลยได้มา ทำสิ่งอะไรร่วมกันในอยู่ตรงนี้นะครับ ในเรื่องของโชคลาภหรือว่า แอดมินก็ขายโชคลาภไปให้กับ เอฟ ซี เอฟ ซี คนไหนที่แบบว่ามีโชคมีลาภก็ร่วมร่วมกัน
ค่ะ
มาช่วยกันอนุรักษ์กระท่อมบ้านจบกไว้นะครับ
ส่วน จ้ะส่วนแอดมินไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีดวง ก็ไม่ใช่ว่าไม่ค่อย ก็คือไม่มีเลยแหละค่ะ <chuckles>
ครับผม
ส่วนมากก็จะเป็นสะพานบุญหาแนวทางให้กับอ่า
ใช่
เอฟ ซีที่รับชมอยู่ค่ะ
ครับ ใช่ครับ อืม
ค่ะ ก็แอด
สำหรับอาจารย์คนที่ให้นี่ก็ต้องปฏิบัติธรรมนะครับถ้าไม่ปฏิบัติธรรมก็คือไม่สามารถที่จะให้เลข ทาง เอฟ ซี ไปได้หรอกครับเพราะว่าบุญไม่พอก็
อืม
เลขอาจจะเพี้ยนไม่ตรงครับ
ค่ะ จ้ะ
มันอาจจะไปในเรื่องของที่ไม่ให้ถ่าย ตัวตรงนี้ก็คือตัวเต็มเต็มตัวก็คือ เพราะเหตุนี้นะครับเดี๋ยวเกิดไปปฏิบัติธรรมหลวงพ่อ มองเจอหลวงพ่อท่านจะตำหนิเอาในเรื่องของ
ค่ะ
อ่า การ ให้หวยให้เบอร์ครับในช่วงปฏิบัติธรรมตามส่วนมากก็ไม่อยากจะให้แต่ว่า เนาะมาที่ไหนถ้าไม่มีตัวเลขให้ก็คนก็ไม่ชอบเนาะ
ค่ะ ไม่ดูอีก
เออไม่ไม่ดูอีกจะชอบอย่างนี้ก็ต้องให้อย่างนี้เออ
ค่ะ <chuckles>
ถามแอดมินได้ครับถ้าไปที่ไหนไม่มีตัวเลขให้ถามว่าแอดมินจะไปไหมแอดมินก็ไม่ไปนะครับ
<chuckles>
พูดตรงๆเลย
เออ ใช่ค่ะอาจารย์ <chuckles>
เออ <chuckles>
ค่ะก็แอดมินก็
อืมครับผม
อ่า หลาย ๆ ช่องเนาะที่ติดตามแนวทางของอาจารย์เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์มาก ๆ เลยนะคะ เพิ่งเจอ
ครับผม
อ่า อาจารย์ในวันนี้ก็ขอบคุณมาก
ครับ
ๆ นะคะที่
ครับ
ให้แนวทางกับอ่า
ครับ
ทางช่องเนาะค่ะเนาะเป็นสะพานบุญทั้งอาจารย์แล้วก็แอดมินนะคะ
ครับผม อืม เอ่อแอดมินนะครับ <chuckles>
ค่ะ ก็ ผิดถูกก็ไม่รู้เนาะค่ะเนาะอาจารย์เนาะให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ครับผิดถูกก็ อ่าเพียงเป็นแนวทางชอบประจัดขัดก็ผ่านนะครับ
จ้ะ
อืมคนหมุนน่ะออกเลขอยู่บางกอกแต่คนบอกนี่อยู่กระท่อมบ้านจบก <laughs> ไม่อาจไม่อาจที่จะรู้ได้ว่าตัวไหนจะมาแน่ๆอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นแนวทางเนาะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะแล้วก็ ค่ะ แล้วก็แอดมินนะคะ ไปที่ไหนก็แล้วแต่ไม่เคยสร้างภาพ
<chuckles>
ไม่เคยสร้างกระแสนะคะ
ครับ <clears throat>
ให้ให้ เอฟ ซี อ่า เข้าใจแอดมินด้วยนะคะ
ครับผม <clears throat>
ก็ถ่ายทำสถานที่จริงนะคะ
ครับผม
เรื่องจริง
ครับ
ทั้งหมดนะคะ
ครับผม
ไม่มีปั่นกระแสสร้างกระแสใด
<clears throat>
ๆ ทั้งสิ้นนะคะ
ครับผมครับ
แล้วก็หาแนวทางให้ท่านผู้ชมก็ไม่ใช่ว่าอยู่ใกล้ ๆ นะคะ ต้องเดินทาง
ครับ ครับ
ไปไกลเนาะค่ะเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าทางแอดมินเองก็คือในแต่ละวันเนี่ยค่าน้ำมันรถค่าอะไรก็แอดมินจะต้องออกเองนะครับอ่าตรงนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะหาแนวทางมาให้กับ เอฟ ซี นะครับ ก็คือท่านจะต้องล้วงกระเป๋าเองควักเองครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าตรงไหนที่แบบว่าให้เลขแม่นให้เลขถูกแอดมินก็จะไปตามตรงนั้นบ่อยๆ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ถ้าตรงไหนให้ไม่แม่นแล้วก็
ถอยมาหน่อยหนึ่ง <chuckles>
ก็ถอยก็ถอยนิดนึงเอ
ค่ะ
อนานๆถึงจะเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ
จ้ะ ใช่ค่ะก็วันนี้ก็มาเจออาจารย์ก็ขอขอบคุณอาจารย์มาก
ครับผม ครับผม
ๆเลยนะคะ
ครับผมครับครับ
ค่ะ ที่ให้แนวทาง ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับครับครับดีครับดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ